พี่ว่าครับ คำว่าสวรรค์ของนักวิ่ง ในความมุมมองของตัวเอง มันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เสน่ห์ของบุรีรัมย์มาราธอนเป็นยังไงบ้าง
ครับ สวรรค์ของนักวิ่งที่บุรีรัมย์มาราธอนนั้นก็คือว่าทุกท่านที่มาร่วมรายการการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนนั้นจะมีแต่ความสุขที่สุดนะครับเช่นเส้นทางการแข่งขันตลอด สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยบรรยากาศของ แหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะใช้ตลอดเส้นทางนะครับไม่ว่าจะผ่านไปที่ ห้วยจระเข้มากที่มีมุมทัศนียภาพที่สวยงามที่สุด ผ่านไปที่เขากระโดงนะครับแหล่งภูเขาไฟพันปีของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราแล้วก็โดยเฉพาะเมื่อนักวิ่งวิ่งไนท์รันผ่านไปที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งตรงนั้นจะมีการประดับประดาไปด้วยไฟ ยามค่ำคืนนะครับจะสวยงามที่สุด โดยเฉพาะสีสันอีกอันหนึ่งที่ถือเป็นสวรรค์ของบุรีรัมย์มาราธอนก็คือกองเชียร์ตลอดทั้งเส้นทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ปีนี้เราเตรียมกองเชียร์ไว้ไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน คนครับกองเชียร์ทั้ง สี่สิบสอง จุดนะครับ สี่สิบสอง จุดแล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ในแต่ละจุดนั้นก็ก็จะมีการแต่งกายในหลากหลายสีสันแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของความมีน้ำใจความเป็นกันเองที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับกองเชียร์ของคนบุรีรัมย์ตรงนี้นะครับจะถือว่าเป็นสวรรค์ที่สุดของการแข่งขันมาราธอนที่ทั่วโลกก็หาไม่เจอครับนี่คือสวรรค์ของ บุรีรัมย์มาราธอนของนักของนักแข่งอย่างแท้จริงครับ
คอนเซ็ปต์ของปีนี้เป็นอะไร คอนเซ็ปต์ของปีนี้
คอนเซ็ปต์ของปีนี้ก็คือสวรรค์ของของนักของนักวิ่งครับอย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่านอกจากในเรื่องของสวรรค์ในเรื่องของของสถานที่จัดการแข่งขันแล้วเนี่ยเราในส่วนของก่อนการแข่งขันและหลังการแข่งขันนั้นเนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์เรายังได้เตรียมพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอ ไว้รองรับในส่วนของผู้ติดตามนักนักแข่งนะครับแล้วก็ในทุกๆอำเภอนั้นเนี่ยเราได้เตรียมพื้นที่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวผู้ติดตามแล้วก็โดยเฉพาะสถานที่สวยๆงามๆของเราเนี่ยเราเตรียมพร้อมเพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวทั้งหมดครับ